เอาละครับตอนนี้ทุกคนอยู่ในรายการมีเพื่อนเมื่อพร้อมและวันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆมันต้องแนะนำแล้วเพราะนั่งอยู่แล้วว่า
เนี่ยพอมึงนอนน้อยแล้วมึงก็ปั้นเสียงหล่อไงคือปกติถ้ามึงนอนเต็มมึงจะแบบมีเพื่อนเมื่อพร้อมแล้วก็นี่อยู่โก้บีฟแล้วมึงก็ไปเลย
ไม่ถึงเดี๋ยว
ของยังไม่ถึง เรามี welcome drink ให้กับโก้บีฟด้วยเอาเครื่องดื่มมีเพื่อนเมื่อพร้อมแบรนด์มาเลยมาเลยมาเลย
หวานหวานเลยหวานหวานเลยหวาน
โอ้โห
รับ
ผมยังไม่เคยดื่มน้ำมอลใกล้กับเวลาตื่นนอนขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยนะฮะ
ลองดูอันนี้มอสกัด
อันนี้ฝากด้วยได้ไหมหมดไปแล้ว
กูไม่ได้เข้าสคริปต์แล้ววันนี้เวียนอยู่อย่างเงี้ยพอพี่ฟิล์มมาอีกรอบอันนี้หมด
ที่เชิญโก้กับบีฟมาเนี่ยประเด็นคืออยากชวนมาเพราะว่าเราจำแนกโก้กับบีฟไว้ในหมวดถ้าเป็นสมมติเรียนรุ่นเดียวกันต้องเป็นตัวที่เราหมั่นตัวเท่โรงเรียนอ่ะตัวหล่อ
แต่จริงว่าก็เป็นตัวหล่อ
เออใช่ไหมพี่ว่าเป็นตัวหล่อใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่หล่อไม่สุดหล่อมันมีสุดกว่านั้น
แล้วหมั่นไหม
มันจะมีตัวสุดกว่านั้น
อะไรอย่างเงี้ยมันมีตัวสุดกว่านั้น
ตัวที่มันหล่อจริงๆ
ใช่
เล่นบาสเก่งเล่นดนตรีด้วยแบบทำไมมันเกิดมาดีจังเลยวะอะไรเงี้ย
อ๋อเราก็เลยจะหมั่นเขา
ก็เลยหมั่นเขาก็เลยคิดว่านี่เนี่ยเป็นตัวแทนของคนเหล่านั้นนะ
วันนี้
คนเหล่านั้น
เดี๋ยวท้ายรายการโดนกระทืบแล้วนะรู้ยัง
เอาเป็นว่าจริงหรือไม่ที่โก้กับบีฟเนี่ยเป็นตัวเท่ในโรงเรียน
ของผมอะผมอาจจะไม่ได้สัมผัสสิ่งนั้นเพราะผมเรียนชายล้วนมา
คือผมอยู่กรุงเทพคริสเตียนตั้งแต่ป.1 ถึงม.3 แต่ว่าม.ปลายย้ายไปสหส่วนบีแบบป.1 ถึงม.6 เลย
แล้วชายล้วนมันเป็นไงวะ
ชายล้วนเนี่ยมันจะไม่ได้แบบว่าในโรงเรียนอาจจะไม่ได้หมั่นกันเองแต่มันจะไปเฉิดฉายที่เรียนพิเศษ
อ่า
ที่สยามสมมติว่าเราไปเรียนพิเศษเคมีออุไปพึงใจแบบโต๊ะเยื้องๆเงี้ยไม่สำเร็จมันจะมีดาวมฤตยูมาแล้วก็สำเร็จไปอะไรเงี้ย
ผมไม่ได้รู้สึกถึงสิ่งนั้นนะผมว่าตอนมัธยมไม่ใช่เป็นตัวท็อปเหมือนกันผมน่าจะประมาณพี่ว่านหล่อแต่มันไม่สุดมันไม่สุดมันไม่ถึงกราฟมัน
ไม่สุดไม่สุด
ของพี่นี่ยังไม่ขึ้นออกมาเลยยังไม่ได้งอกยังไม่ได้งอกออกมาจากตรงนั้นเลย
แต่พี่โก้น่าจะใช่
โก้น่าจะสุดนะ
ยังไงสิ
ถ้าสมมุติม.ปลายอย่างเงี้ยก็จะแบบเป็นสไตล์แบบเฮี้ยหากับแก๊งเพื่อนมากกว่า
เอางี้เล่าให้ฟังดีกว่าผมว่าพี่โก้เขาไม่กล้าเล่าตัวเองเดี๋ยวจะหาว่ามันไปหน่อย
แต่เรารู้เรื่องเขาเยอะ
รู้เพราะว่า
โอเคสบายละ
กิตติศัพท์เขาอะเรื่องลือมาคือเขาออกจากกทไปใช่ป่ะมันจะมีกิตติศัพท์กลับมาว่าเนี่ยพี่โก้เนี่ยที่เตรียมอะหล่อสัตว์จริงอย่างนี้เลยแล้วก็ได้ยินมาว่ากิตติศัพท์เรื่องลือเขาก็คือแบบเขาอยู่ตึกศิลป์แต่ถ้าเดินข้ามตึกวิทย์เมื่อไหร่จะมีสาวมารอเขาเดินผ่านไป
เดินแล้วมันมีแรงกระเพื่อม
ใช่
ของคลื่นมนุษย์ใช่ป่ะ
ใช่
แบบไงนั่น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 ไง
พี่โก้พี่โก้มาพี่โก้มาเฮ้ยน้องโก้มาน้องโก้อย่างเงี้ยน้องโก้อย่างเงี้ยจริงๆ
คือถ้าเป็นกูแล้วนะตอนนั้นน่ะกระหน่ำขึ้นตึกเลยกระหน่ำงัดยัดลอยชั้น4เลย นี่
ตัวแอนเลยนะ
กรีดการ์ดกรีดเกิร์ดเดี๋ยวมาเถอะแหม
เอามึงรันสคริปต์ด้วยสิ
กูไม่ได้หันไปดูเลยนะเนี่ย
ย้อนไปสมัยเรียนเนี่ยทั้งสองคนเป็นคนแบบไหน
ถ้ามัธยมผมก็คือจะแบบอยู่ในกลุ่มแก๊งเพื่อนที่ ค่อนข้างเกเร
อ่า
คือแบบเด็กแก๊งเลยเด็กลิโดเด็กสยามดูดหลีถุยน้ำลายเป็นกองอย่างนี้เลย
แม่เอาก็เอาซะลึกเลย
มึงโตมาไม่ดีเหมือนกันนะเนี่ย
มันต้องรู้คนไอ้พวกเด็กสมัยต้องรู้แบบพวกแก๊งน้ำลายกองเต็มเลย
โอเค
ในกลุ่มอ่ะเราก็จะเป็นตัวที่เหมือนค่อนข้างเบาในกลุ่ม
แถวหลังแถวหลัง
สมมุติเขามีเรื่องกันก็จะมีแนวหน้าเข้าก่อนผมก็อยู่แถว2ชัวร์ว่าเข้าแล้วไม่เจ็บชัวร์ค่อยเข้า
โอเค ตัวซ้ำนี่หว่า
ใช่
บีป่ะ
ผมมาจากไอ้นี่ผมมาจากโดนแบนมาก่อนเมื่อก่อนเป็นเด็กเวรแบบว่าเอาบอลมาโรงเรียนอ่ะผมก็คิดว่าบอลผมเป็นเจ้าของบอลนะแล้วผมอยากเตะบอลแบบสนามโรงเรียนอะพี่มันเยอะคนมันเยอะผมก็อยากจะแบบว่าเตะบอลให้มันแบบพอดีพอดี7คนพอ7 7บอกเพื่อนเฮ้ย14คนพอนะ14คนแรกนะพักกลางวันเพื่อนมาคนใหม่ก็บอกว่า14คนแล้ว14คนแล้วพออาทิตย์ต่อมาเพื่อนแม่งเตะกัน30 40คนบอลลูกเดียวกันนะมันเอามา
ไม่เอาบนเราแล้ว
ใช่แล้วผมเดินไปที่สนามถือบอลไปแล้วบอกเพื่อนกูเตะด้วยดิเพื่อนบอกว่า14คนแล้วโอ้โห
คล้ายๆกูเลยกูก็โดนเหมือนกัน
ใช่ไหมโดนเหรอพี่โดนเหรอ
เป็นยังไงแชร์ที่แชร์
ไอ้หยีไงมันชวนไปเตะบอกที่ไปจองสนามบอลนี่เฮ้ยไม่เอาไปจองเองดิ
อ่า
สักพักเราไม่ไปจองพอหลังจากนั้นแม่งไปเตะปั๊บเราก็เดินเฮ้ยขอเล่นด้วย
อ่า เออ
แม่งหันมาใครให้มึงเตะ
เออ
เดินสะพายกระเป๋าร้องไห้กลับบ้านไอ้เหี้ยม.1มั้งตอนนั้นน่ะม.1
ไม่ได้ทิวอะแม่งขี้แงด้วยนะตอนเด็กเป็นสะพายบ่าแล้วมันร้องไห้จริงอะเดินร้องไห้ไป
เดินร้องไห้กลับบ้านเลยม .1
ตัวเล็กๆเดิน
แล้วพี่ว่านทำไงตอนนั้นพี่ว่านเห็น
ไม่เหมือนพี่เตะอยู่พี่
ก็คือเพื่อนทั้งห้องเพื่อนเตะบอลเขาเตะอยู่นั่นแหละ
อันนี้ถามเป็นความรู้ได้เปล่าเวลาเขาอยู่ชายล้วนอ่ะพี่ไม่เคยไงมันจะมีแบบโรงเรียนคู่เทียบไหมเช่นสมมติว่าชายล้วนกทอันนี้มันมักจะอยู่ใกล้กับ
คู่กับ
ของกทจะไปใกล้กับอัสสัมคอนน่ารักเลยเยี่ยมเลยแต่ประถมสิ้นสุดที่ป .6 มันสิ้นสุดที่ป .6 อะพี่
อ๋อประถม
แต่ว่ากท จะมีอัสสัมคอน ก็คือข้ามไปหน่อยแล้วก็จะมีเรื่องอัสสัมชัญชายเนี่ย
สันบางรัก
อัสสัมบางรักเนี่ยก็เพราะสิ่งนี้แหละเพราะเราอ่ะก็จะเดินไปหาสาวเราแต่เขาก็จะหมั่นแล้วเพราะว่าเฮ้ยนี่มันโรงเรียนของไอ้นี่มันสาวกูนะ
โอ้ เฮ้ยมันมือส่วนแบ่งตรงนี้มันแบ่งของกู
มึงมีแต่ประถมมึงก็ไปอยู่ตรงนั้น
มึงอย่ามาเอาก้อนเค้กก้อนนี้ของกู
มึงไม่มีสิทธิ์
มึงไม่มีสิทธิ์มึงไม่มีสิทธิ์
มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะข้ามมาเอาทรัพยากรตรงนี้คือเมื่อก่อนทำไมเราต้องชกกันด้วยวะ
ผมเคยคิดเรื่องนี้ผมได้ solution ว่าน่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมน
ฮอร์โมน
และความว่างสมัยนั้น no social นึกออกไหม
ใช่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 
ไม่มีมือถือเราทำอะไรได้บ้างน้อยมากทำให้ว่าง
สมัยนี้ถ้าหมั่นเคี้ยวก็ไอ้ทับสี่ เดี๋ยวมึงเจอส้นตีนกูสักที
แต่นักเลงคีย์บอร์ด
เห็นไม่เห็นไม่รู้อ่ะแต่สมัยเมื่อก่อนก็ซัดเลยก็คือยังไงอะไรเงี้ย
กูจะเปิดโจทย์ที่โต๊ะก่อนกูต้องขูดไว้ก่อน
เอาไปเรียนห้องเขา
เรียนห้องเขาแล้วก็แบบทิวเฮีย
เพิ่มความเน้นชัดเอาลิควิดใส่ไปลบไม่ได้ลิควิดขูดแล้วไง
ลิควิดถมแล้วพอไอ้ทิวไปนั่งปุ๊บอาจจะเห็นเฮ้ยใครแม่งเปิดโจทย์กูวะ เมื่อก่อนเนี่ยอย่างถ้าเป็นทรงเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องเอาเครื่องเขียนหรือเก็บชีตหรืออะไรด้วยตัวเองมักจะมีคนแบบอยากจะทำให้เราจริงหรือไม่อันนี้
กระเป๋าจาขอบผมแบนแบบใส่เหี้ยอะไรไม่ได้เลยครับ
มันเย็บป่ะเย็บรอบ
ผมมันเป็นของตกทอดมาจากพี่อีกทีหนึ่งซึ่งพี่เขาทำไว้ดีมากใส่กระดาษ
อ๋อเพื่อนบางอยู่แล้ว
A4 ได้อย่างมาก4แผ่น แค่นั้น ปากกาใส่ไม่ได้อะ
ปากกาเอาที่ไหน
ปากกามักจะยัดไว้ใต้โต๊ะถ้าหายก็ยืมเพื่อน
ที่ฟิล์มอะเขาจะแบบไม่ค่อยชอบเรื่องแบบมนุษย์ผู้ชายเนี่ยชอบแบบจีบเพื่อใช้เป็น stationery อ่ะ
จีบเพื่อที่จะให้ช่วยทำนู่นทำนี่
เป็นร้านชิ้น
ปล่อย hope ให้เขาแล้วก็แบบให้เขาแบบเฮ้ยเธอสรุปอันนี้หน่อยนะเวลาสอบเราได้อ่านแค่นี้
ทำรายงานให้
ของผมไม่ค่อยเพราะว่าตอนม.ปลายไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องการเรียนขนาดนั้น
อ่ะงานกลุ่มอย่างนี้งานกลุ่มยังไง
สบายเลยงานกลุ่มอะ
งานกลุ่มไม่ทำอยู่แล้วงาน
สบายอยู่แล้ว
อ่ะแล้วเกาะใครเกาะยังไง
กลุ่มก็ พอเตรียมอุดมอ่ะเด็กเด็กที่แบบตั้งใจเรียนมันจะเยอะไงผมก็เข้าไปแล้วก็จับกลุ่มแบบในรุ่นหนึ่งอ่ะแม่งก็หากันจนเจอจนได้พวกเด็กที่มันแบบ
มันเจอกันแถวห้องน้ำก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มห้องน้ำ
เหี้ย มันเจอกันหลังห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยพอจับกลุ่มได้แบบ20คนเนี้ยแล้วก็คุยกันอ๋อมึงไม่มีใครสอบเข้ากันเลยนี่หว่าในกลุ่ม
อะไร
อ๋อโอเค
อ๋อ
กูเข้าใจแล้ว
ทีนี้แทนว่างานกลุ่มต้องแยกตัวกัน
ต้องแยก
คือถ้าเอาไอ้20 คนเนี่ยทำงานกลุ่มด้วยกันนะ
<laughs> ชิบหายหมด
ชิบหายฉายที่นี่
กลับมาเรื่องแบบความฮอตอีกนิดนึงครับคนที่ฮอตฮอตอะไรเงี้ยหรือว่าแบบคนที่เขาเห็นว่าคนนี้ฮอตอะมักจะมีแบบกิจกรรมหรืออะไรพิเศษไหมฮะ
ผมว่ามัธยมในชายล้วนถ้าฮอตถ้าเจ๋งคือมึงต้องเก๋าต้องต่อยตี
ก็ต้อง ตัวแก๊งด้วย
ใช่
ถ้าชาย
อ่ะ
ไหมมันต้อง
ล้วนนะเพราะว่ามึงจะเก่งมึงจะเท่ไปก็ไม่ได้มีใครแบบ
ถ้าชายล้วนมันต้องอย่างนี้ ไม่ได้มีใครกรี๊ดมึงอยู่แล้วอะใช่ป่ะ
ไม่ได้มีใครกรี๊ดอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
มันต้องแบบเฮ้ยมึง
มึงต้อง
มึง
ใช่
มึง
ใช่
ไอ้เหี้ย
ใช่
อย่างเงี้ย
อันเนี้ยได้แน่อันนี้ฮอตหนึ่งแต่ฮอตสองที่ผมจะแชร์คือผมมาจากตัวโดนเนี่ยผมรอดมาได้ด้วยดนตรีผมไปประกวดดนตรีแล้วดันชนะ
อุ้ย
ในโรงเรียนอะไรเงี้ยของโรงเรียนประกวดแล้วชนะวงหลังจากชนะปุ๊บอะก็เริ่มพวกตัวเก่าที่แบบเหม็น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 ผมอะก็จะเริ่มแบบ
เขาก็เริ่มแบบเฮ้ย
ขออยู่วงด้วยดิขออยู่วงด้วยดิอย่างงี้ป่ะ
เฮ้ยเริ่มมาทักบ้างเริ่มมาทักเฮ้ยมึงร้องโอเค
มีขอมาอยู่ด้วยอะไร
ไม่ทันแล้วเพราะว่าวงครบแล้ว
อ๋อวงเต็มแล้ว 14คนแล้ว
14 คนแล้ว ทำวงโยเนี่ย เยอะจังเลย
แต่มันจะต้องโตขึ้นมาหน่อยถึงจะเริ่ม get ถึงสิ่งนี้ถึงความเก่ง
มีแบบเหตุการณ์พีคๆจากความฮอตของตัวเองไหมครับ
เหตุการณ์นี้คือแฟนคนแรกครับ
เป็นเรื่องผู้หญิงสินะ
เหตุการณ์มันคือเพื่อนสนิทเลยรักกันมากเพื่อนอะไปจีบคนหนึ่งมาอาสัมคอนสาวเจ้าก็มีจะแบบมาหาเพื่อนครั้งหนึ่งมาดูว่าเอ้ยเป็นไงมาโรงเรียนไงมาหาเพื่อนสักพักหนึ่งอะไปไปมาไอ้สาวเจ้าอะเสือกมามีใจให้ผม
เท่ไงเท่
ทีนี้พีคเลยเพราะว่านี่คือเพื่อนสนิทกันเพื่อนในห้องก็เริ่มรู้เรื่องก็เริ่มแบบล้อกันเต็มที่เลย
ยังเกิดยังไงกับเพื่อนเราเริ่มยังไง
conflict และเริ่ม conflict เพราะเพื่อนรู้ตัวสาวเจ้าก็โหดเหมือนแทนที่จะมาหาเพื่อนอ่ะเขาแอบเอาแบบทำของมาให้อ่ะให้ผมแล้วแอบให้ตลอดเรียกไปให้เรียกไปให้ทุกวันอ่ะตอนแรกก็ไม่รับไม่เอาไม่เอา
ในใจเราลึกๆก็
แต่ในใจเราเนี่ยด้วยความยอมรับว่าด้วยความไทยรู้และเด็กเรายังไม่รู้ว่า
เราก็
พอมันมีผู้หญิงเข้ามามันคือแบบ
เอ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนะเว้ย
มันเป็นเรื่องใหญ่มันไม่ได้จะมีแบบนี้ง่ายๆในชี่วิต
ใช เพราะว่าต้องข้ามไปอาซัมเดี๋ยวโดนตีนไม่ไหวก็อยู่ตรงเขามาถึงที่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วอันนี้คือเป็นแฟนเหรอ
เป็นแฟนสุดท้ายเป็นแฟนไม่แต่ว่าก่อนเป็นแฟนก็คือเคลียร์กับเพื่อนก่อนว่าอ่ะสาวเจ้าเข้ามาอย่างเงี้ยมึงคิดว่าไงเพื่อนก็น่ารักเพื่อนก็บอกว่าเออกูดูทรงแล้วกูจีบไม่ติดกูว่ามึงคุยกับเขาเลยดีกว่าไปขออนุญาตก่อน
อ๋อถือว่า
เพราะว่าแบบเพราะดูเขาแบบจริงจังมากแล้วดูเขาก็ไม่มีใจกับฝั่งนู้นจริงๆก็เลยงั้นเปิดใจเคลียร์เลยแล้วกันเพื่อน
โอ้ถือว่าโอเคนะเพราะว่ามันต้องไม่งั้นนะเพื่อนก็ไม่เข้าใจกันเดี๋ยวมัน
ใช่ ใช่ต้องคุยก่อนผมว่าต้องคุยก่อนซึ่งถ้าวันนั้นเพื่อนบอกว่าเฮ้ยกูไม่ไหวว่ะไม่โอเคผมก็ไปเลยนะผมก็จะบอกสาวเจ้าว่าหยุดได้แล้วเพราะว่าเพื่อนไม่โอเค
เสียประเด็นอะ
นี่คือตอนนั้นคือมไหน
ม.3 ครับ
ไม่เชื่อผมทะเลาะแบบว่าเรื่องกล่องดินสอตอนนั้นน่ะ ไม่คุยกัน3 เดือนเลย
แบบกล่องเหล็กหรือว่าแบบกดแล้วมีเด้งๆ
กองเหล็กกิ๊กก๊อกเลย
กล่องธรรมดาอาจารย์เข้าไปให้แบบทำเราก็ไปซื้อสีสเปรย์ซื้อลายง่ายมาทำแล้วรู้สึกมันเป็นแบบสิ่งที่เราผลิตขึ้นมาเองอ่ะไปใช้งานปกติแล้วนั่งด้วยกันเมื่อก่อนอยู่ดีๆเป็นกล่องดินสอเราแม่งมีสีแดงก้างปลาอย่างงี้ปื๊ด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  ใครทำและไอ้ว่านนั่งอยู่ข้างๆเราก็ไปกันที่ว่านก่อนมึงใช่ไหมเฮีย มึงใช่ไหมเฮียทำเองด้วยร้องไห้เหมือนเดิมร้องไห้แล้วอันนี้ม.3นะร้องไห้
ก็คือพี่ไม่ได้ทำ
แต่งอนกันไป3 เดือน
คืออารมณ์มันคือแบบทิวกูไม่ได้เป็นคนทำแล้วมันก็แบบซื้อเองด้วยทำเองด้วยแล้วมึงก็ไม่ห้าม
ทำไมมึงไม่ห้าม
มันก็ไม่คุยกับพี่3 เดือน
แล้วก็แยกโต๊ะไปเลย
แล้วก็แม่งก็ย้ายโต๊ะไปนั่งกับคนอื่นเลย
จบนั่นคือจบเลย
3 เดือนกล่องที่สอง
ใช่ใช่ใช่
ใช่และไอ้ตัวพ่นอ่ะมันก็ลอยนวล
แล้วสุดท้ายเจอไหมว่าใครทำ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้นะ มันก็ยังไม่รู้อะ
ผมเล่าเรื่องนี้นะกูรู้สึกว่าบีฟแม่งมีวุฒิภาวะกว่าพวกเราเยอะมากเลย
อันนี้เขาแบบมีเคลียร์กับเพื่อนด้วยแบบได้ใจได้อะไรกันเคลียร์กันลงตัวมีแฟน
ใช่ ถ้ากูบอกว่ากูไม่ได้ทำอ่ะมึงก็ต้องยอมถอยออกมาแล้ว
เรื่องนี้อ่ะกลับมาละ
แน่
ไม่ปัญหาคือมันนั่งต่อเนื่อง เวลาเขาตัดเขาตัดต่อเนื่อง มึงบอกกลับมาแล้วคนดูเขาจะต้องคิดว่าเอ๊ะยังไง
เมื่อกี้เราเบรกกันนิดนึงเราตัดกันนิดนึงไงนี่ไงเราไปหยิบอันนี้
โอ้ดีนะเมียนี้ช่วยไว้
ผมมีโอกาสได้ไปพาพวกเขาไปบางงานนะเป็น AR อยู่นะ
ใช่ใช่พี่
ตอนนั้นน่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าแต่ก่อนเป็นยังไง
เคยอยู่
โอ้กินเหล้ากินเบียร์อย่างเงี้ยนะ
อะไร เอ้ยพี่ไม่พี่เอ้ยกินเบียร์ก็ไม่ได้ช่วย
ก็คือภาพที่ตอนเวลาพี่ทิวไปดูแลก็คืออย่างเงี้ยเติมหน่อยเปล่า
จริงจริง
เติมหน่อยเปล่า
งานแรกกูร้องไห้เหมือนเดิม
คือเขาไปเป็นวงแล้วมันลืมสมาชิก1คนไว้ที่โรงแรม
สมมตินัดกัน10 โมงแล้วเราก็แบบเราอะช้าด้วยไงเราไปถึงคนสุดท้ายเอาไปไปขึ้นรถเลยครับปึ๊บปึ๊บรถออกไปเปิดไอ้เหี้ยพี่ โทรมาแบบเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย คุณ เหี้ยจริงๆนะ ผมไปเอาค่าตั๋วไปเลย
ทำเขาตกไฟเลยเพราะลืมยาว
ไม่ได้ตกก็วนกลับไปรับปกตินี่แหละแต่ระหว่างนั้นคือนั่งข้างหลังรถตู้คุณ คุณเหี้ยอย่างนี้นะจนขึ้นเครื่องจน
แล้วพี่ร้องตอนไหนพี่ร้องตอนไหน
ร้องตอนส่งทุกคนกลับแล้วกลับมาโทรหาพี่อาไม่ไหวว่ะพี่ผมแม่งเหี้ยแม่งผมแกกดดันแบบ เฮ้ยหลังจากความเหี้ยที่สุดคือขึ้นไปบนเครื่องบินกูนั่งหน้าเขา
ยังพอแวะสะกิดได้ คุณนี่มันเฮี้ยจริง โอ้จนถึงคุณดอนเมือง โอ้โห
แล้วตอนยืนรอกระเป๋าสายพานยืนหน้าเขา
คนนี้มันเหี้ย
เดี๋ยวแกโกรธนะเนี่ย
ถ้าเทปนี้ออนไปแล้วมึงมีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาคุณนี่มันเฮี้ยจริง
คำนั้นอยู่ในหัวกูจริง
คือทุกวันนี้พี่ทิวก็คือแบบนั่งๆอยู่
เอากลับมาตรงนี้ดีกว่า
เพลงล่าสุดก่อนเล่าให้พี่ฟังหน่อยทำไมมันต้องเป็นเพื่อนฟีลแฟน
เพื่อน feel แฟนเนี่ยมันเป็นจริงๆมันมาจากความรู้สึกย้อนไปสมัยมัธยมที่เราคุยกันนี่แหละพี่เพื่อนกันที่มันอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแล้วมันอาจจะมีความรู้สึกแบบเอ้ยมันเหมือน feel แฟนเลยว่ะมันจะมีคำถามอยู่ผม run ไปถึงคำถามนี้ก่อนแล้วกันว่าเพื่อน feel แฟนเคยมีประสบการณ์ไหมประสบการณ์ผมคือเพื่อนคนนี้แหละซึ่ง feel แฟนผมอาจจะแบบแมนๆหน่อยมันมาจากว่าเหตุการณ์มันเกิดที่ห้องนอนบ้านผมมากับเพื่อนผู้ชายคนนี้แหละป.6
เรา
ช่วงนั้นก็กำลังอิน WWF
มวยปั้ม
มวยปั้มเหรอ
ใช่ใช่อยู่ที่บ้านอยู่ที่เตียงห้องนอนแล้วก็ถอดเสื้อผ้าหมดเลยเหลือแต่กางเกงในเพราะมันต้องเหมือน Triple H ต้องมา
S
ดีนะไม่มีมวยปั้มสักตัวหนึ่งถอดหมดนะเลียนแบบนะ
กับบล็อกเลสเนอร์ เป็นแมตช์ใหญ่ WrestleMania ปล้ำกันอย่างจริงจังใช้คำนี้เลยคือปล้ำกันอย่างจริงจัง
มวยปั้มไง
เต็มที่ DDT มาล็อกคอ DDT Pedigree ว่าไปแล้วพ่นน้ำด้วยมีพ่นน้ำด้วย Triple H พ่นน้ำพูเต้นกันสักพักหนึ่งกำลัง
เดี๋ยว
Pedigree อยู่
เพชรดีกรีคือไงเพชรดีกรีคือไงก่อนพี่ไม่เคยดู
Pedigree คือการ เตะปุ๊บไอ้นี่ตัวงอเสร็จสับเสียบเข้านี่ วางขาหนีบแล้วก็บึ้งลงมาข้างล่าง
กำลังจะบึ้ง
แต่ระหว่างท่าเนี้ยพ่อเข้ามาแล้วเปิดพึ่มเห็น Pedigree เข้าใจสไตล์พ่อคนจีนไหมครับเขาจะแบบว่าดุดุดุใส่เลยเปิดเข้ามาแล้วแบบ พ่อน้ำตาซึม แล้วเดินออกไปเลย แต่ว่าตอนนั้นเด็กไม่รู้เรื่องเฮ้ยพ่อกูให้เล่นต่อไปเล่นกันต่อเว้ยไปไปไปเล่นกันต่อเลย
คุณนี่มันเหี้ยจริง
คุณมันเหี้ย
ทำกับพ่อแบบนี้
ไม่รู้แล้วหลังจากนั้นคือพ่อก็ประมาณว่าแบบระวังในการเจอเพื่อนคนนี้ผมก็กลายเป็นคอนฟ lict ดิว่าแบบเอาจะระวังทำไมในมุมเรานะร้องไห้ทำไมอะทำไมไม่ให้เจอเพื่อนนู่นนี่อยู่สักพักหนึ่งเลยจนเคลียร์ใจไปมาก็กว่าพ่อจะหายเรื่องนี้จริงๆอะพ่อเป็นปมไปนะเวลาผมโสดนานๆพ่อจะเริ่มเฮ้ยทำไมอะไม่ชอบผู้หญิงแล้วเหรอทำไมอะทำไมไม่มีแฟนอะ
อ๋อยังมีปมอยู่ว่าลูกเราแม่งมีนิดนึงมีนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
แต่จริงๆมันเมื่อก่อนมันจำกัดความว่า feel แฟนมันไม่มีคำนี้ใช่ไหม
ไม่มี
ที่จริงอะตอนมึงไปนอนบ้านกูบ่อยๆอะอาจจะเป็น
ใช่
อาการนั้นนะที่เป็นผ้าเช็ดวิวไง
ไอ้เหี้ยใส่ผ้าขนหนู แล้วพี่ไปนอนที่บ้านอาบน้ำให้เพื่อนผ้าขนหนูนั่นนะที่แขวนอยู่ไอ้เหี้ยตอนแรกเช็ดตัวไม่มีอะไรเช็ดหน้าปั๊บไอ้เหี้ย ไข่ไก่ ไข่ไก่มึงนี่มันเหี้ยจริง
พี่รู้อยู่แล้วปะ ไม่รู้อยู่แล้ว
คือก็ตั้งใจแหละ
คุณนี่มันเหี้ยจริงๆ
คุณนี่มันเหี้ยจริง
มาอันเนี้ยมึงต้องได้แล้วมันเหี้ยจริง
แต่เพื่อนแฟนมันเกิดมันจริงๆมันคือเหตุการณ์ของเพื่อนๆนี่แหละครับแต่เราโยงให้มันมีความแอบรักนิดนึง
พี่ว่า MV ทำไปแล้วใช่ป่ะ
แล้วชุดนักเรียนไง
ชุด MV นี่
พี่ว่า MV ที่ดีต่อไปภาค2มึงต้องกางเกงในตัวเดียว แล้วมึงอึ้งแล้วนั่นแหละ
ติดเทรนด์ทุกแพลตฟอร์ม
เชื่อเถอะ
รู้เป็นเพื่อนกันแต่ใจฉันมัน
มันฟิวแฟ
แฟ
น
น
นี่
#บีฟเพชรดีกรี
ปีแล้วดิกีนี่
น้องเอามาฝากนะเป็นแบบ
ครับ
box set เลยนะ
เรามองเป็นเหมือน merchandise มากกว่าในการซื้ออัลบั้มนะฮะ
อันนี้ชอบมากอันนี้พี่ชอบมากพี่จะไปตั้งบนโต๊ะทำงานพี่เลยบันไดแห่งการเป็นผู้ใหญ่
ใช่ ครับ เป็นเรื่องราวเป็น quote ให้กำลังใจแหละครับของในการฝ่าฟันอุปสรรคเป็น quote แต่ละปีว่าเราแบบรู้สึกยังไงในแต่ละปี
โอ้ยเพราะสะสมมานานนั้นเนี่ย10 เพลงนี่ใช้เวลากว่าจะมาเป็นแผ่นนี้นานเหมือนกันนะเนี่ย
นานมาก
นาน 11 ปี
โอ้
แล้วก็มีชิ้นโปสเตอร์นี่อันนี้โปสเตอร์เราหวัง ใจนะครับเผื่อลูกค้านะครับให้เห็นว่าถ้าเรามีโปสเตอร์ใหญ่นะครับหน้าตาจะของผลิตภัณฑ์คุณอยู่ตรงนี้จะดูดี
อ๋อ
แล้วก็แน่นอนครับกล่องซีดีครับ ก็มีประมาณนี้ครับราคา850 บาทนะฮะสั่งได้เลยที่ spicyshop.com นะครับ
เอ้ยโหอยู่ดีก็ขายของซะอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นแฟนเพลงเขาเนี่ยผมว่า850ราคาสมเหตุสมผลนะชิ้นงานออกมาค่อนข้างดีมากนะครับทิว เอารันต่อจะจบแล้ว
จบแล้วเนี่ย มันจบก็จบมาก็มาไปก็ไปไม่ได้มีอะไรต้องไปทำอะไรมันไม่ได้
มันแบบการที่แบบว่าคนโยนมาเฮ้ยรันต่อจะจบแล้วแล้วหันไปบอกว่าจบแล้ว
ทำอะไรอ่ะ มันจะไม่ต้องมีอะไร
แม่งล้ำนะ
ฝากฝังหน่อยฝากฝังหน่อย
ก็
เพลงด้วย
ติดต่องานโชว์นะครับเดี๋ยวฝากขึ้นเบอร์ให้ด้วยนะฮะด้านล่างนะฮะ
ครับด่วน ช่วงนี้ด่วนเลยครับด่วน
ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณน้องๆมาก
ใช่
ครับ
Rooftop โก้และบิ๊บนะครับ
ขอบคุณมาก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 
ขอบคุณที่มา ไว้โอกาสหน้ามากันใหม่
มีเรื่องอยากเล่าอีกเยอะมากแต่ว่าไว้ข้างหน้า
พูดไปก่อนพี่โก้มีพลาดเรื่องผ้าเช็ดตัวเหมือนกัน
อันนี้ก็พีค
มี
เอาไว้เป็น EP 2
แต่ว่าเรา EP
EP 2
มีคนนี้เขามี
เป็นผ้าเช็ดตัวที่ผมคิดว่าไม่แพ้เรื่องผ้าเช็ดตัว
เฮ้ยใครๆเขาก็ทำมาทั้งนั้นแหละทิว
ยังไงก็ฝากรายการมาด้วยนะครับกับรายการมีเพื่อน
เมื่อพร้อม
ยาว
พวกคุณนะ
พวกคุณนี่มัน
น่ารักจริง
จริงๆโทษทีนะ ไป
เรียบร้อย